วันนี้ผมจะพามาชม All New D-Max Cab โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ไมล์ ห้าพัน โล ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันสามร้อย บาท จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อ่าสวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมก็มากับกระบะยอดฮิตในตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับ Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab โฟร์ นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับอ่ะเปิดราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้รุ่นนี้นะครับป้ายแดงน่าจะมีเฉียดล้านนะครับแต่ว่าเราขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันสามร้อย บาทนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าได้ไปนะคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าไมล์เพียง ห้าพัน กิโลเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคันนี้เรามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมอ่ะมาเลยนะครับผมก็สำหรับในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวรถจะเป็นตัวรถสีขาวนะครับตัวนี้นะครับอ่าสีขาวสียอดนิยมบนท้องถนนของเรานะครับอ่าโลโก้โครเมียมนะครับกระจังหน้าโครเมียมตัดดำนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอด แอล อี ดี อ่าชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับรุ่นนี้นี่จะเป็นลักษณะนี้เลยนี่คือเราเปิดให้เห็น อ่าเปิดให้เห็นไปเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับไม่เดิมแค่ล้อกับท่อนะครับผมแค่นั้นเองนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับนี่คือเดิมทุกจุดฝากระโปรงไม่เคยขันนะครับแผ่นกันความร้อนทุกอย่างของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับอ่ามาพร้อมกับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมนี่ให้ดูชัดๆเลยนี่เราสตาร์ทเครื่องนะครับผมอ่ารอยแต้มสีรอยต่างๆมาจากโรงงานหมดเลยผมบอกเลยว่าไม่เคยขยับแม้แต่นิดเดียวได้คันนี้ไปนะครับคุ้มแน่นอนเพราะว่าถูกกว่าป้ายแดงอย่างน้อยก็ประมาณ สองแสน กว่าบาทอ่า อ่าเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่ออ่ามาชมกันในส่วนของด้านข้างนะครับก็สำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้เราจะใส่ล้อแม็กให้เลยนะครับผมเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับขนาดยาง ล้อหน้านะครับผมสอง สาม ห้า สี่ ห้าขอบสิบแปดนะครับนี่มาพร้อมกับ น็อตน้ำเงินนะครับฝาครอบน้ำเงินนะครับตัวนี้นะครับอ่าสวยๆจัดใส่แม็กจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยอ่าตัวนี้คือเราจัดให้ฟรีเลยนะครับปกติเราก็ใส่กันอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้คิดเงินแม้กับลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีอ่าโลโก้ Cab โฟร์นะครับเป็นแบบ อ่าโครเมียมนะครับนี่ติดมานะครับไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับอ่าสีตัวรถนะครับผมตัดดำอ่า ตัดมานะครับผมเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะครับผมเรามาชมกันในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็อาจจะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับลักษณะนี้เลยนะครับผมอ่าไฟเบรกก็จะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะครับท่อเป็นท่อแต่งนะครับผมปลายไทเทนะครับใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ กล้องหลังนะครับนี่มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มอ่ะอ่ะผมบอกเลยว่าคุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอ่ะมาดูแม็กไลเนอร์ นี่ผ่านการใช้งานมาน้อยแทบจะไม่ใช้งานเลยนะครับผมอ่ะฝาท้ายเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดไม่มี อ่าพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนหลายคนคิดว่าเอ้ยทำไมรถปี สองพันยี่สิบสองทำไมหลุดมาเร็วจังรถไฟไหม้น้ำท่วมมาหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของด้านในนะครับผมผมบอกเลยว่าเดิมแน่นอนนะครับภายในจะคุมโทนสีดำนะครับอ่าระบบกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้นะครับผมมีแอร์แบ็กคู่หน้ามานะครับอ่าทุกอย่างอ่ะดูเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาหก speed ที่เราเรียกกันนี่หัวเกียร์ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับเครื่องเล่นก็จะเป็นระบบจอ touch screen นะครับตัวนี้นี่ถุงยังไม่แกะเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ครั้งเดียวติดนะครับผมผมบอกเลยว่าครั้งเดียวติดเลขไมล์ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเท่านั้นบอกเลยว่าไมล์แท้โรงงานแน่นอนนะครับผมก็สำหรับเครื่องเล่นเราก็รับรองอ่า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ อาร์ค ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้นะครับนี่ลักษณะนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าของเดิมแน่นอนอ่ามีช่องวางแก้วน้ำเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดิมโรงงานนะครับทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนเดี๋ยวไปดูเบาะหลังอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับสีดำเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเอาลงได้นะครับถ้าถ้านั่งกันสองคนนะครับนี่อ่ะดึงลงมานะครับนี่ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำสองช่องอ่ามี ที่ แขวนน้ำต่างๆนะครับผมมีช่องเสียบ ชาร์จไฟข้างหลังนะครับอ่าบอกเลยว่าคุ้มเดี๋ยวให้ดูเมคอาร์คหน่อยนะครับ แล้วลูกค้าจะสงสัยว่ารถปียี่สิบสองทำไมมาหลุดหลุดมาเร็วจังนะครับอ่าจะออกรถนะใครก็ออกได้นะครับอยู่ที่สำคัญว่าจะผ่อนไหมนะครับผม นี่ของเดิมนะครับผมบอกเลย ไม่มีการแต้มสียิงใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับรถของเราตรวจขนส่งทุกคันไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับผม อ่าใส่ให้คืนอ่าเรียบร้อยอ่านะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า All New Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้เป็นตัว L ตัวรองท็อปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับอ่ะขอย้ำราคาหนึ่งรอบนะครับผม หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึงประมาณ สองแสน กว่าบาทอ่า สองถึงสามแสน บาทนะครับผมก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมไม่มีเครดิตก็ออกรถกับเราได้นะครับผมอ่ะเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างพนักงานประจำนะครับผมอ่ะออกได้ทุกอาชีพนะครับก็ทำสัญญาให้ทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะครับบริการช่วยเหลือบนท้องถนนหนึ่งปีนะครับผมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีกหนึ่งปีเต็มนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนฟรีให้หมดเลยนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมเบอร์นี้โทรติด add ไลน์ได้นะครับผมอ่ะเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ